สวัสดีครับพี่น้องที่รักนกเขานะครับและรักกันต่อนกเขาใหญ่ทุกท่านนะครับ ผมวันนี้ก็จะ ออกนะครับฝึกนกอีกแล้วนะครับ อีกหนึ่งตัวนะครับ คือ เจ้าหลบสามนะครับ วันนี้ จะออกเป็นครั้งที่ 2นะครับ ซึ่ง ไม่ได้ออกมานานแล้วนะครับ ก็เลยจะ ไล่นะครับ เพื่อที่จะ ให้มันครบนะครับ ครบ 2-3 ครั้งนี่แหละครับ ทีนี้ก็ เข้าหน้าเหลืองก็จะเอาจริงแล้วครับทีนี้นะครับ มันจะได้ไม่ เสียโอกาสนะครับ ช่วงเข้าเหลืองจะได้ใส่เอาจริงเลยนะครับ วันนี้ก็จะออกไปครับเพิ่งเลิกงานครับผมพี่น้องนะครับ ตอนนี้ก็ บ่ายสองครึ่ง นะครับเซียนเม็ดออกไปรอแล้วนะครับเซียนใหญ่เรา นะครับ เดี๋ยวผมตามไป นะครับ เอายังไงเดี๋ยวไปเจอกันอยู่ที่ ป่าครับผม ครับก็มาถึงเรียบร้อยแล้วนะครับโอ้โหเซียนใหญ่เราครับผมแหวนเป นะครับ อะไรเซียน
ว้ายขันแล้ว
ขันแล้ว <laughs> ดีใจใช่ไหมครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้โหครับได้จังหวะพอดีเนาะแต่ว่าให้เซียนเม็ดออกมาก่อนนะครับเอาตัวไหนมาวันนี้เซียน
ขันครับนกฝึกครับ
นกฝึกอีกแล้วนะครับ ผมวันนี้เรานกฝึกนะครับ ผมก็เอาเจ้าลบ
เทียที่ 3แล้วครับ
ครั้งที่ 3เนาะ
ครับมันเอาแท้แล้วได้ไหม
ฮะ เอาแท้แล้วใช่ไหมนี่ <laughs> ของผมเจ้าหลบสามก็คือครั้งที่ 2นะครับ เอาอีกสักครั้งหนึ่งแล้วครั้งหน้าอีกครั้งหนึ่ง นะครับแล้วก็จะนู่นแหละครั้งที่ 4นู่นนะครับ เพราะว่าแต่ละตัวมันก็ไม่เหมือนกันนะครับ จิตใจมันต่างกันนกนะครับ เราต้องดูเรื่อยๆ ตอนนี้ไหนที่ไม่ใส่ว่าทางไหนนี่
นี่ครับต้นนี้ครับทางต้นจริงนี่ที่มี2ต้นติดกันเลยครับ
อ๋อ
เนี่ย
ตรงนี้เลย
ครับ
นะครับ ตอนแรกก็จะเกือบขี่รถไปตรงนั้นแล้วเห็นใบขามตรงนั้นมันจะไปแซมตรงนั้นเลยพางพะเนียดตรงนั้นเลย นกก็ ที่นี่คือที่เหนียว <laughs> บ้านเราเรียกว่าหยาบ <laughs> สุดยอดนะครับ เป็นที่ฝึกนกของพวกเรานะครับ ก็ดีอยู่แหละคือถ้าฝึกนกคือ ไม่ต้องให้เข้าหรอกนะครับ ฝึกนกให้มันอยู่รอบๆเนาะเซียนเนาะไม่เป็นไรนะครับถ้าเป็น
ครับ
นกต่อเนี่ยก็คือพูดง่ายว่าโอ้โห <laughs> หยาบเนาะพูดง่ายว่าหยาบ
หยาบ
ครับผมเอายังไงเดี๋ยวขออนุญาตนะครับ ผมพางพะเนียดก่อนนะครับ ยังไง เดี๋ยวรอฟังครับไม่ต้องรอลุ้นหรอกว่าจะได้ครับลุ้นว่าจะขันไม่ขันนี่แหละครับนะครับเอารอลุ้นครับ ครับก็พังนะครับ เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ หาใบไม้ยากจริงๆครับพี่น้องนะครับ <laughs> ก็เลยเอาใบประดู่นะครับพางเลยนะครับ เพราะว่าไม่ได้ อะไรมากมาย อาจจะหนาไปหน่อยครับ ก็ไม่เป็นไรนก ใหม่นะครับก็พลางหนาๆอย่างนี้แหละนะครับ ก็ถือว่าโอเคครับผมไม่ค่อยดิ้นเท่าไหร่ครับ ดิ้นตอนเปิดผ้าแค่นั้นเองนะครับ ส่วนแซมตัวนี้ก็ ไม่มีปัญหาแล้วครับพางพะเนียดก็ ไม่ดิ้นนะครับ ก็คงจะ ได้ ใส่แถวๆนี้นะครับ ใส่ฟังนะครับ ใส่ครั้งที่ 2นะครับ ไม่ใส่ไกลนะครับฟัง เผื่อจะได้ถ่ายให้พี่น้องได้ยินด้วยนะครับ เพราะว่าผมก็ไม่ได้ติดกล้อง ในพะเนียดนะครับก็อาศัยว่าฟังใกล้ๆเอานี่แหละนะครับ เป็นยังไงเซียน จบเลย
จบ แต่ว่าดีสำหรับนกฝึกนะครับ
ครับ ใช่ครับเนาะ
ปล่อยมันขันอยู่สิ ให้นกเขาเห็นมันนี่ว้าย
ครับนก
แต่เอา
ฝึกเรียกใส่นกป่ากันโยน
สุดยอด
<laughs> เหนียวไม่เหนียวก็ดูเอาครับพี่น้องเนาะเป็นเม็ดเนาะ
มันท่านได้คึก
<laughs> มันจะคึกตอนไหน
ปลอบใจของใหม่เขาเลี้ยง
ครับผมหมดปัญญาแล้วนะครับผม ต้องยอมนะครับต้องปล่อยนะพี่น้องอย่างนี้เนาะ ดูครับ ขันโยนใส่นกต่อเฉยอยู่นะครับตามที่ท่านได้ยินนั่นแหละครับ ตอนแรกมาเรียกอย่างดี <laughs> นึกว่าจะเข้ากันเนาะใกล้ๆกันเนาะเซนเมตรหน่อยเนาะ
ครับ
ไม่ไกลนะนี่แต่ว่ามันมาขันโยนใส่นี่แหละประเด็นมัน นะครับเอ้ายังไงเดี๋ยวรอลุ้นนะครับเผื่อมัน ช่วงบุญเนาะมันอาจจะ หลงควันหลง
แม่นๆถ้าที่มันสูนโดดใส่
<laughs> โอ้ครับผมพี่น้องครับประมาณ ครึ่งชั่วโมงแล้วครับผมไม่หนีนะครับ ไม่หนีไม่มีไม่จ่ายเนาะเซียน
อู้อันนี้ละสเปคเลย
<laughs> อันโยนใส่ครับผม อ่ะฝึกนกของจริงเนาะเซียนเนาะ
แม่นครับ
ดูครับพี่น้องโอ้ยนะครับรอมาตั้งนานนึกว่าจะเรียกนะครับ นี่ แต่ว่าสองกุกห้อยนะ
สเปคเลย
สเปคของเซียนเม็ดเลยนะครับผม อย่างนี้ก็มีแต่ใส่ตะข่ายเอา
ลูกปืนอะไรมันกินนี่
<laughs> นะครับ นี่ครับเสียงพ่อนะครับนกตัวนี้เสียงกลาง นี่อันนี้นก เนี่ยครับโอ้โหสองกุกนะครับ เสียงเพาะเสียงเพาะ ครับก็ได้เวลานะครับเอานกลงแล้วนะครับวันนี้ สมกับเป็นที่ฝึกนกเนาะเซียนเนาะ โอ้ ตั้งสถานที่นี้ว่าเป็นที่ฝึกนกนะครับอย่างดีเลยนะครับมาแป๊บเดียวนะครับแทนที่จะคูใส่นะครับเรียกแล้วก็
ขันโยน
ขันโยนใส่นะครับ โอ้นะครับแบบนี้ก็จบนะครับ ก็ถือว่าวันนี้ก็นกเซียนเม็ดก็โอเคครับผมใช้ได้ นะ
ใช้ได้อยู่ค่ะมันไป
<laughs> ครับใช้ได้ใช้ได้ทั้งคู่นะครับเจ้าหลบสามผมก็ แน่นอนเนาะเซียนเนาะน่าจะ เลย
มันจะมีอะไรดีๆอยู่ซ่อนอยู่ ให้เราหาเอา
แต่ที่ได้ยินวันนี้คือ ขัดหนุนนะครับมีครบแหละแต่ว่าเรายังไม่ทราบ นะครับว่ามันจะมีมากมีน้อยขนาดไหนแต่เมื่อกี้ขัดต่อกัน3คำนะครับแต่ว่าขัดห่างๆนะครับขัดห่างๆเป็นคำขัดนะครับเป็นคำขัดห่างๆนะครับ ก็ถือว่าโอเคครับได้ยินขัดถึง3แล้วครับตอนนี้ นะครับก็ต้องรอลุ้นอีกนะครับว่ามันจะเปลี่ยนจะสับเปลี่ยนบ่อยขนาดไหนนะครับ เพราะว่าผมก็ใส่ไม่สูงนะครับเพราะว่าไม้สอง
ตอนนี้ขัด3ต่อไปอาจจะเหลือแค่2
<laughs> หรือไม่มีเลย
หรือว่ามีเลยก็ได้
<laughs> ครับผมนี่แหละต้นที่เซียนเม็ดใส่
เด้อครับมันนกไม่กระสิมาต้นนี้ไงล่ะมาหลายอาจารย์ว่าต้นสูงอ่ะ
อ๋อ นี่ใช่ไหมตรงพุ่มนี้ใช่ไหม
ครับเนี่ย
อ๋อพุ่มนี้เลยนะครับนี่
ไปปลดก้อนปีกันสิบาท
เฮ้ยปีนกต่อ
นกตัวอะไรมันดิ้น
เพราะว่าเหยียบใช่ไหม
บ่มันดิ้น
<laughs> ครับเดี๋ยวไปดู นะครับต้นที่ผมใส่ก็คือ เอาง่ายๆว่าใส่ฟังนั่นแหละพี่น้องนะครับก็ได้ยินครับแต่ว่านกป่ามันเนี่ยครับนกป่ามาจับต้นใน เนี่ยครับต้นยูคาเนี่ยนะครับเมื่อกี้อยู่ใกล้ๆเลยนะครับ เป็นนกเสียงกลางนะครับสองกุกสองกุกห้อยนะครับ เนี่ยครับผมก็ใส่ต่ำๆเองครับจริงก็ใส่ข้างบนขึ้นก็ได้อีกนะครับแต่ว่า เอาพอ ให้รู้นะครับครั้งที่ 2นะครับเผื่อเจอนกป่าเก่งๆมาอัดก็ อันตรายนะครับก็เลย safe หน่อยนะครับนี่ ครับถือว่าโอเคครับผมมีพัฒนาการที่ดีขึ้นแล้วครับผม นะนก มันก็ต้องดีขึ้นไปเรื่อยๆนะครับถ้าออกฝึกไล่อยู่บ่อยๆดูอาการนะครับไปเรื่อย นะครับนี่ ครับดิ้นครับ <laughs> ดิ้นเป็นธรรมดานะครับนกใหม่ นี่ ครับดูครับดิ้นโอ้โห ดูครับนึกว่านกติดพเนียด นะครับนี่ครับนกป่ามาจับตรงนี้นะครับนี่ ใกล้ๆเองนะครับพี่น้องนะมาขันโยนใส่นะครับ เอายังไงเดี๋ยวขออนุญาตนะครับเอานกลงนะครับวันนี้ ถือว่าโอเคครับผมประทับใจนะครับเจ้าหลบสาม ครับเอามาเช็คนะครับว่าแตกหักหรือเปล่า <laughs> มีบาดแผลหรือเปล่านะครับเมื่อกี้ดิ้นนะครับบนพเนียดนะครับพอลงมาแล้วก็ปกติครับสำหรับ เจ้าหลบสามนะครับจริงๆแล้วนี่ถ้าเป็นบางตัวนี่คือตามที่ผมฝึกมาคือตรงนี้นะครับตรงไหล่ขาวๆนี่จะแตกนะครับถ้าดิ้นมากนะครับ แล้วก็จมูกครับจมูกตรงจมูกนะครับตรง ปากด้านบนจมูกด้านบนจะแตกนะครับ นี่ก็คือหนักสุดแล้วครับผม นะถ้าเป็นแบบนี้นะครับแต่อันนี้คือปกตินะมีอะไรแตกนะครับ นะก็เป็นเรื่องธรรมดาครับสำหรับนกที่ออกฝึกใหม่นะครับเวลา เขาเห็น คนมาเนี่ยนะครับบางที มันตกใจนะครับเหมือนเมื่อกี้มันดิ้น นะครับก็ คารมนี่แน่นอนครับผมขัดถึง3นะครับเมื่อกี้นี่นะครับ แต่ว่านกป่ามาขันโยนก่อนนะครับไม่งั้นนี่ ผมว่าได้เห็นของดีอะไรเพิ่มอีกนะครับ ทั้งขัดทั้งหนุนนะครับแต่ว่าหนุนแค่ เห็นแค่ครั้งเดียวนะครับเรียกแล้วก็คู ก็ถือว่า น่าจะมีเพิ่มอีกนะครับหรือมีเท่านี้ก็ต้องรอต่อไปครับผมรอให้นกมันเกณฑ์สักหน่อยนะครับสำหรับเจ้าหลบสามนะครับผมโอเคครับรอบหน้าก็จะเป็นครั้งที่3นะครับขออีกครั้งหนึ่งนะครับอีกครั้งที่3อีกครั้งเดียวจากนั้นก็ ปล่อยเลยครับทีนี้นะครับจะ จัดขนาดไหนนกป่าก็ปล่อยให้เอาเลยเข้าเลยนะครับผม เป็นไงเซียน ได้ ปีกบาทไหม
บ่มื้อนี้บ่บาด
ฮะ
มื้อนี้บ่บาดบ่ดิ้นปานใด
โอ้ ครั้งแรกครั้งที่2เป็นไงนกของเซียน
จวดอย่างเดียวตัวนี้
ฮะ
แต่ว่าให้ปากหนักนิดนึงครับ
โอ้เป็นนกปากหนักเนาะ
ครับ
มันก็ไม่เป็นไรครับมันยังตัดสินไม่ได้นะครับว่าปากหนักหรือไม่ปากหนักเพราะว่านกใหม่นะ ถ้าเป็นนุ่นแหละนกต่อนะครับถึงจะรู้ว่านั่นแหละว่ามันเป็นยังไงนะยังตัดสินไม่ได้หรอกนะครับนกใหม่ไม่ใช่ว่าฝึกแค่ 2-3 ครั้งมันไม่ค่อยขันเนี่ยหรือขันช้าเนี่ยครับบางทีมันตั้งตัวอยู่ นะครับนกมันตั้งตัวนะครับก็เลยต้อง รอนะครับบางทีก็ยังว่าคือมัน มาฝึก <laughs> เข้าใจก็มาฝึกเนาะมันก็เป็นธรรมดาครับผมจะคาดหวังอะไรมันไม่ได้นะครับนกใหม่อย่างนี้แหละนะครับจะหวังล่าแต้มนี่คงยากนะครับขนาดนกต่อก็กินยากนะเซียนเนาะ อันนี้ก็ ถือว่าถ้ามันขันนี่ถือว่าผ่านแล้วล่ะขันคือเราดูครั้งที่หนึ่งมันขันเท่านี้ครั้งที่สองมันพัฒนาขึ้นอย่างเงี้ยนะครับ มันก็โอเคแล้วแสดงว่ามีการพัฒนา นะครับของเซียนก็โอเคครับได้ยินอยู่แต่ว่ามันไกลถ่ายไม่ได้ครับพี่น้องนะได้ยินแว่วๆนะครับนะเมื่อกี้ก็เกือบแล้วใช่ไหม เหี่ยว <laughs> โอเคครับพี่น้องครับก็เอาไว้ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวรอบหน้าก็คงจะได้ฝึกเรื่อยๆเนาะเซียนเนาะก็เลย
ใจจวด
ต้องดูผลงานต่อไปอีกนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับก็เช่นเคยครับผมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจผู้ทำคลิปนะครับจะได้ทำคลิปดีๆที่มีสาระมาฝากพี่น้องเช่นเคยสำหรับที่มาใหม่ก็อย่าลืมนะครับผมกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรับทราบข้อมูลก่อนใครนะครับสำหรับผมกับเซียนใหญ่นะครับเซียนเม็ดไปก่อนครับเซียนเม็ดสวัสดีครับ